มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตอนนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เป็น Mercedes-Benz นะครับ W210 นะครับ ก่อน facelift นะครับ ก่อนที่จะเป็น 211 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยอดนิยมนะครับ อึดถึกทนนะครับ ขนามนานว่าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการนำเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินวิ่งมาบริการถึงที่นะครับ ไม่ต้องลากไม่ต้องยกไม่ต้องจูง เพียงโทรหาเรานะครับ และที่สำคัญนะครับ ลูกค้าเหลือดอกเดียวเป็นโครเมียมไม่ใช่เป็นน้ำเต้าดำนะครับ พอทำเสร็จเป็นโครเมียมใหม่แบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดเหลือเดียวแล้วยังไม่ทำต่อนะครับ ไม่ทำเพิ่มไว้ ไม่ทำสำรองไว้ถ้าหายหมดท่านจะจ่ายมากถึง 3-4 เท่าของการทำเพิ่มนะครับ ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราจะทำการทดสอบนะครับ ของเรานะครับ กดนี่นะครับล็อก กดล็อกนะของลูกค้านะครับ ตัวเดิมน้ำเต้าดำนะครับ ตัวนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ล็อก อันนี้ปลดล็อกมาเรามา test ใกล้ๆนะครับ ดึงประตูกัน นะครับอ่ะเราจะวางไว้ข้างบนดีกว่าอันนึงนะครับตัวนี้ของลูกค้าสตาร์ทติดอยู่แล้วนะครับมา ล็อกนะครับ อ่ะมานะครับ นี่ล็อกนะครับดึงไม่ออกแล้วนะครับ ปลดล็อก โอเค ล็อก ปลดล็อกมา test สตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ immobilizer นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องการทดสอบในเรื่องของระบบการสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกนะครับ เสียบกุญแจบิด IG on นะครับ เรียบร้อยเครื่องฟิสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็ เป็นนั้นว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ W210 นะครับ ตาหวานเป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจเอชินนะครับ มีรถ mobile support 24 ชั่วโมงเบอร์นี้นะครับ นี่เลย ทำเบนซ์ BM นะครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อได้หมดนะครับเบอร์นี้นะครับ นี่เลย มีรถ mobile support นะครับ ตอนนี้เรามาที่โชว์รูมฮอนด้าของเฮียแถวบางใหญ่นะครับ เจ้าของรถนะครับเฮียบางใหญ่ นะครับ นี่เลยเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณครับ